สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนี่กันเลยค่ะ กระเป๋าแพ็คลันสำหรับเด็กๆ ใบเล็กๆ น่ารักมากๆเลย แล้วก็กระเป๋าเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของเพิ่มเติมด้านหน้า 2 ช่อง เป็นช่องเล็กๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบหูรูดนะเวลาเรากางออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นดอกไม้ วิธีการทำดอกไม้สามารถชมคลิปวิธีการทำดอกไม้ได้เลยในส่วนของที่คาดผมผ้าลายดอกไม้นะคะ มีโชว์ไว้ตรงนั้นแล้วว่าทำยังไงแบบไหน ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเวลาเปิดออกมาเนาะด้านในก็ใส่ซับไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ หรือว่าจะปรับไซส์เป็นกระเป๋าของผู้ใหญ่ก็ได้เดี๋ยวยังไงไซส์ของผู้ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็แล้วกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ลงมือทำกันเลยค่ะ ผ้าสำหรับตัวกระเป๋าด้านนอกขนาด 25 x 21.5 เซนติเมตร 2 ชิ้น ผ้าชิ้นนี้ก็จะเป็นผ้าชิ้นหลักของเราค่ะ ตัดผ้ากาวขนาดเท่ากัน เราจะติดผ้ากาวที่ผ้า 2 ชิ้นนี้ ซับด้านในขนาด 50 x 21.5 เซนติเมตร อันนี้ไม่ต้องอัดผ้ากาวนะคะ ผ้าสำหรับทำช่องกระเป๋าด้านนอกขนาด 25 x 24 เซนติเมตร แล้วก็ 2 ชิ้นนี้จะติดในส่วนของปากกระเป๋าค่ะ มีขนาด 25 x 15 เซนติเมตร ตัดออกมา 2 ชิ้น และก็สายกระเป๋าขนาด 7.5 x 30 เซนติเมตร ตัดออกมา 2 ชิ้นเช่นกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะต้องตัดผ้ากาวขนาดเท่ากันไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะอัดผ้ากาวในส่วนของสายกระเป๋าค่ะ และสุดท้ายเชือกสำหรับทำสายรูดกระเป๋าความยาว 55 เซนติเมตร 2 เส้น ทั้งหมดนี้ก็คือผ้าทั้งหมดที่เราจะต้องตัดใช้ในการทำกระเป๋านะคะ แต่ว่าหม่อมทำดอกไม้ด้วยเพื่อที่จะตกแต่งสายกระเป๋า ใครอยากจะทำเหมือนกัน วิธีการทำดอกไม้ก็สามารถรับชมได้เลยค่ะ ที่คลิปวิดีโอผ้าคาดผมลายดอกไม้ 2 ชิ้นนี้ก็เป็นกระเป๋าด้านนอกของเรานะคะ หลังจากที่ทำการติดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะเย็บ 2 ชิ้นนี้ติดกัน เดี๋ยวเราจะเอาผ้าอีก 1 ชิ้นเนี่ยมาเย็บติดบริเวณด้านหน้าในลักษณะนี้ เพราะว่าหม่อมจะทำกระเป๋าใส่ของนะคะ กะว่าจะทำเป็นแบบ 2 ช่องเล็กๆ ด้านหน้า เลือกเอาก็แล้วกันค่ะว่าจะเอาด้านไหน อันนี้ไม่ฟิกซ์นะคะ แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยในส่วนนี้เนี่ยหม่อมจะวัดลงมาประมาณ2เซนติเมตรนะคะ2เซนติเมตรประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเย็บเนาค่ะ เย็บเนาในส่วนของตรงนี้ก่อน ติดคลิปไว้2ด้านแบบนี้หม่อมจะทำเป็น2ช่องนะคะ เดี๋ยวจะแบ่งตรงกลางเนาะเดี๋ยวจะเย็บติดตรงกลางตรงนี้ไว้ก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เป็นครึ่งนึงเนาะเดี๋ยวจะเย็บเนาในส่วนนี้ค่ะ เห็นไหมคะก็ได้เป็น2ช่อง อันนี้เผื่อว่าจะได้ใส่ช้อนส้อมหรือว่าใส่พวกทิชชู่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเด็กๆเนี่ยอยากจะใส่ไปกับ lunch box ของตัวเองนะคะ แยกต่างหากไว้อยู่ด้านนอกเนาะเอาละค่ะขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวเราจะเย็บ2ชิ้นนี้ติดกันก็ประกบด้านถูกเข้าหากันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บโดยรอบนะคะ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายแล้วก็ก้นกระเป๋าตรงนี้นะคะวิธีเย็บก้นกระเป๋า ให้พับกระเป๋าในลักษณะนี้นะคะ พับให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลางค่ะ เพราะถ้าเกิดว่าเคลื่อนไปนิดหน่อย ตัวกระเป๋าของเราจะเบี้ยวได้แล้วก็ผิดสัดส่วน เสร็จแล้วก็ให้วัดจากปลายเข้ามา3เซนติเมตร แล้วก็ขีดเส้นสำหรับเย็บแนวตรงความยาว6เซนติเมตรค่ะ แบ่งเป็นด้านซ้าย3เซนติเมตรและด้านขวา3เซนติเมตร รวมความยาวเย็บก้นกระเป๋า6เซนติเมตรพอดีถ้าเกิดว่าไม่พอดีแปลว่าเราพับก้นกระเป๋ายังไม่ตรงกึ่งกลางนะคะ ให้ลองพับอีกทีก่อน แล้วก็ค่อยเย็บ วัดทุกอย่างให้ตรงตามสัดส่วน ไม่อย่างนั้นเนี่ยกระเป๋าจะบิดเบี้ยวแล้วก็ไม่สวยงามนะคะ เพราะว่าเวลาเย็บเนี่ยง่ายกว่าเวลารื้อนะ โอ้โห ต้องรื้อผ้าทีไรเนี่ยปวดหัวทุกทีเลย ทำแบบนี้ทั้งสองด้านค่ะ วัดเสร็จแล้วก็เย็บตะเข็บเส้นตรงพอได้กระเป๋าแบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะพักในส่วนนี้ไว้ก่อน ต่อมาเราก็จะทำปากกระเป๋านะคะ หลังจากที่เย็บกระเป๋าเสร็จแล้ว เรามาทำปากกระเป๋ากันต่อค่ะ โดยปากกระเป๋านะคะ หม่อมจะเย็บกันรุ่ยทั้ง4ด้าน ผ้าทั้ง2ชิ้นเลย หลังจากที่เย็บกันรุ่ยเรียบร้อยแล้ว จะเอาด้านถูกประกบกันในลักษณะนี้ แล้วจะเย็บฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะที่ตะเข็บ1เซนติเมตร เย็บประมาณ8เซนติเมตรค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้8เซนติเมตรนะคะ พอเราเย็บกันรุ่ยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เย็บจากจุดนี้เนี่ยมา8เซนติเมตรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับเป็น3ส่วนในลักษณะนี้ค่ะทำเหมือนกันทั้งสองด้าน และเย็บตะเข็บเส้นตรงประมาณ 0.5 เซนติเมตร ทำเสร็จแล้วก็พักปากกระเป๋าไว้ก่อน ต่อมาเราก็จะมาทำสายกระเป๋ากันค่ะด้วยความที่หม่อมเนี่ยอยากให้สายกระเป๋ามี2สีก็เลยตัดผ้าออกมา4ชิ้นนะคะ เอาด้านถูกประกอบกัน แล้วก็เย็บผ้าทั้ง2ชิ้นติดกัน เสร็จแล้วเนี่ยก็พับด้านข้างของทั้งสองด้านเข้ามาประมาณ1เซนติเมตรพับครึ่งแล้วก็เย็บตะเข็บเส้นตรงทั้งสองฝั่ง ก็จะพยายามเย็บแบบชิดขอบมากที่สุดค่ะ เย็บสายกระเป๋าเสร็จแล้วก็มาเย็บผ้าซับในกระเป๋ากันค่ะ นำผ้ามาพับครึ่งในลักษณะนี้แล้วเย็บตะเข็บเส้นตรงเข้ามาประมาณ1เซนติเมตรที่ก้นกระเป๋าแล้วก็ที่ข้างกระเป๋านะคะ โดยเว้นช่องกลับผ้าไว้สักประมาณ 3-3 นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ทำก้นกระเป๋าแบบเดียวกันกับตัวกระเป๋าได้เลยนะคะ ชิ้นส่วนทุกอย่างครบแล้ว ทีนี้เราก็มาเย็บประกอบกันค่ะ วางสายกระเป๋าติดในลักษณะนี้ ความห่างของสายกระเป๋าอยู่ที่ 10 เซนติเมตรหม่อมจะเย็บสายกระเป๋าติดก่อน เพราะว่ากลัวว่าถ้าเย็บทั้งหมดติดกันแล้วเนี่ย สายกระเป๋าจะเลื่อน ก็เลยนำสายกระเป๋ามาเย็บติดกระเป๋าไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็นำปากกระเป๋าแล้วก็ซับในเย็บประกอบตามนี้เลยค่ะ ก็จะพยายามเย็บให้ตรงตะเข็บนะคะ ตอนที่เราติดคลิปเนี่ยเราก็ติดคลิปให้มันตะเข็บตรงกัน แล้วก็เย็บปากกระเป๋าโดยรอบค่ะ หลังจากเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับผ้าออกมา พอกลับผ้าออกมาแล้วก็เย็บปิดตรงช่องกลับผ้าตรงนี้ ส่วนปากกระเป๋าด้านบนก็จะเย็บตะเข็บเส้นตรงโดยรอบเช่นเดียวกันค่ะ โดยจะเย็บเข้ามาตะเข็บที่ประมาณ 0.5 เซนติเมตรเท่านั้นเอง สอดเชือก เย็บดอกติดสายกระเป๋าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมใส่ของกระจุกกระจิกกล่องข้าวหรือของใช้จิปาถะที่อยากจะใส่แล้วล่ะค่ะ ลองทำกันดูนะคะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจเช่นเคยด้วยการกดไลค์จะได้มีแรงกายแรงใจมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆแม่ๆได้ชมกันอีก และอย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนต่อไป ครั้งหน้าเราจะมาเย็บหมวกแก๊ปให้เด็กๆกันดีกว่า ยังไงรอติดตามรับชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวไปทำกับข้าวเตรียมกล่องข้าวให้มิลลี่ใส่กระเป๋าไปโรงเรียนก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ